พระเถรีชั้นผู้ใหญ่ 13 รูป 172 รัตตัญญูนังภิกขุนีนัง โคตมีชินะมาตุชา ทาปิตาอัคคทานัมหิ สทาโสถิงกโรตุโน พระโคตมีเถรี ผู้เป็นพระน้านางของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตั้งไว้ ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าบรรดาภิกษุณีผู้รู้ราตรี ขอพระเถรีได้โปรดประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเถิด 173 มหาปัญญานมัคคัตถา เขมาเถรีติปากตา สาวิกาพุทธเศรษฐัสสะ สทาโสถิงกโรตุโน พระพุทธสาวิกาผู้ประเสริฐสุด ปรากฏชื่อว่าพระเขมาเถรี ผู้ดำรงอยู่ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าเหล่าบรรดาภิกษุณีผู้มีปัญญามาก ขอพระเถรีจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเถิด 174 เถรีอุปละวันนาจะ อิทธิมันตีนมุตตมา สาวิกาพุทธเศรษฐัสสะ สทาโสถิงกโรตุโน พระอุบลวรรณาเถรี เป็นพุทธสาวิกาผู้ประเสริฐสุด เป็นผู้เลิศกว่าบรรดาภิกษุณีผู้มีฤทธิ์ ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเถิด 175 วินายัตถรีนังอัคคา ปตาจาราติวิสุตา ทปิตาอัคคทานัมหิ สทาโสถิงกโรตุโน พระเถรีผู้ปรากฏชื่อว่า พระปตาจารา พระพุทธเจ้าทรงตั้งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าเหล่าบรรดาภิกษุณี ผู้ทรงพระวินัย ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเถิด 176 ธรรมกถิกปวรา ธรรมทินนาตินามิกา ทปิตาอัคคทานัมหิ สทาโสถิงกโรตุโน พระเถรีผู้มีนามว่า ธรรมทินนา พระพุทธเจ้าทรงตั้งไว้ในตำแหน่ง ผู้เลิศกว่าเหล่าบรรดาภิกษุณี ผู้เป็นธรรมกถึก ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเถิด 177 ชายิกานังภิกขุนีนัง นันทาเถรีตินาเมสา อัคคัฏฐาเนทิตาอหุ สทาโสถิงกโรตุโน พระสาวิกาชื่อว่า นันทาเถรี เป็นผู้ดำรงอยู่ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าเหล่าบรรดาภิกษุผู้มีฌาน ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อเถิด 178 อารัฏฐวิริยานังอัคคา โสนาเถรีตินามิกา ทปิตาตัทธฐานัมหิ สทาโสถิงกโรตุโน พระเถรีนามว่าโสนา พระพุทธเจ้าทรงตั้งไว้ในตำแหน่งผู้เลิศกว่าเหล่าบรรดาภิกษุณีผู้ปรารภความเพียร ขอจงประทานความสวัสดีแก่พวกข้าพเจ้าในกาลทุกเมื่อเถิด